มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อน ทำให้มีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณยอดดอยยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลาง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างและช่องแคบมะละกา ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มต่ำ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ